ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผม กู้คูลลิส ใน ShowTimePodcast ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเป็นขุนศึกที่ได้รับมอบหมายให้นำทัพออกศึกไปปกป้องชาติบ้านเมืองจากกองทัพผู้รุกราน โดยมีเงื่อนไขว่าคุณห้ามแพ้เด็ดขาดครับ เพราะคุณและกองทัพที่คุณมีคือความหวังสุดท้ายในการปกป้องประเทศของเรา แต่ปัญหาก็คือ แม่ทัพฝ่ายตรงข้ามคือจอมทัพที่เก่งกาจที่สุดในโลก ไม่เคยรบแพ้ใคร และเอาชนะศึกมาได้แล้วทุกสารทิศ คุณจะรับมือกับเขาอย่างไง เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวจากภาพยนตร์หรือละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยตรง แต่เป็นเรื่องจริง เหตุการณ์จริงบนหน้าประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ในอภิมหาสงครามครั้งสำคัญที่ตัดสินชะตาหรือกำหนดผลที่กระทบกับผู้คนทั่วโลก เมื่อสงครามระเบิดขึ้น และแม่ทัพในกองทั้งหลายต้องเผชิญหน้ากับกองทัพอันเกรียงไกรไร้พ่าย พวกเขาจะงัดกลยุทธ์ที่มีชื่อว่า Fabian Strategy ขึ้นมาใช้ และมันก็ทรงประสิทธิภาพถึงขนาดกำราบยอดขุนพลของโลกมาแล้วหลายต่อหลายคน มันเป็นกลศึกอะไร วิเศษมาจากไหน ทำไมถึงทำเรื่องที่มหัศจรรย์อันไม่น่าจะเป็นไปได้มาหลายต่อหลายครั้งเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในรายการ Showtime by Mission to Pluto กับผมกู้ คูลลิส ครับ เริ่มแรกเนี่ยเราคงต้องมาทำความรู้จักกับที่มาของชื่อเจ้ากลยุทธ์ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็ต้องย้อนไปไกลถึงช่วง สองร้อยสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ช่วงสงครามพิวนิกครั้งที่สอง ระหว่างโรมในสมัยสาธารณรัฐ ซึ่งก็ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี และอีกหนึ่งมหาอำนาจในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่ชื่อคาร์เทจ ซึ่งตั้งอยู่บนทวีปแอฟริกาครับ ความยิ่งใหญ่ของสงครามครั้งนี้เนี่ยเปรียบได้กับสงครามโลกครั้งที่สองในยุคปัจจุบันเลยนะครับ เพราะจำนวนทหารที่เข้าร่วมรบในสงครามนี้มีนับล้านคน ซึ่งจำนวนคนขนาดนี้ในโลกยุคโบราณมันเยอะมากนะฮะ และผู้ชนะในสงครามครั้งนี้เนี่ยเตือน spoil ไว้ก่อนนิดนึงนะ ซึ่งก็คือชาวโรมันนะครับ จะทำให้พวกเขาเป็นมหาอำนาจของโลกไปอีก เจ็ดร้อย ปี ซึ่งระยะเวลานานขนาดนั้นเนี่ยทำให้โรมกลายเป็นต้นแบบอารยธรรมตะวันตกในยุโรป ซึ่งสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในมหาสงครามขนาดนี้แน่นอนว่าทุกอย่างไม่ได้จบแบบง่ายๆครับ ฝ่ายคาร์เทจมีแม่ทัพผู้เก่งกาจที่มีชื่อว่าฮันนิบาล บาคา ชื่อเหมือนด็อกเตอร์ฮันนิบาลเลกเตอร์ใน Silence of the Lambs นั่นแหละครับ เขานำทัพคาร์เทจออกจากที่มั่นในสเปน ซึ่งตอนนั้นนับเป็นดินแดนของคาร์เทจนะครับ ขึ้นไปทางเหนือ ผ่านฝรั่งเศส ข้ามเทือกเขาแอลป์ ปราการทางธรรมชาติของโรม แล้วก็กรีธาทัพเข้าสู่อิตาลี ซึ่งเป็นใจกลางดินแดนของชาวโรมันเลย ตลอดเส้นทางเขาปราบกองทัพของโรมันที่ส่งมาสู้กับเขาทุกครั้ง เอาชนะศึกใหญ่ได้สองครั้ง และไม่เคยแพ้ใคร ขนาดจวนเจียนจะเสียท่า ก็ยังสามารถหลุดหนีรอดไปได้นะ สภาของชาวโรมันเนี่ยจนปัญญาที่จะรับมือกับกองทัพของฮานิบาลเลยเลือกผู้นำสูงสุดคนใหม่ขึ้นมา นั่นคือควินตัส ฟาบิอัส แม็กซิมัส เวรูโคซัส ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าฟาบิอัสนะครับใช่แล้วครับนี่คือชื่อภาษาลาตินของเฟเบียนหรือว่าฟาเบียน หมอนี่นี่แหละเป็นต้นกำเนิดของกลยุทธ์ที่เราพูดถึงกันในวันนี้ หลังจากเข้ารับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ครับฟาบิอัสเห็นว่าฮานิบาลเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจมากและทุกกองทัพที่ส่งไปปราบเขาก็พ่ายแพ้ทั้งสิ้น มันจึงควรจะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในการรบกับฮานิบาลได้แล้วและวิธีที่ฟาบิอัสใช้ก็คือเลิกสู้กับฮานิบาลครับเก่งมากใช่ไหมสู้ไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็อย่าไปสู้มันเลย ฟาบิอัสใช้วิธีหนีการปะทะกับฮานิบาลและเดินทัพติดตามฮานิบาลไปเรื่อยๆครับไม่ว่าฮานิบาลจะยกทัพไปไหนเขาก็จะตามไปแต่จะไม่อยู่ในระยะที่ต่อสู้กันได้โดยตรงถ้าฮานิบาลหันกลับมาสู้เขาเขาก็จะหนีครับแต่จะคอยก่อกวนต่อเล็กต่อน้อยไปเรื่อยๆให้กองทัพของฮานิบาลอ่อนแรงถ้ามีใครหลุดมาก็จะจับกุมตัวถ้าฮานิบาลยกทัพไปตีหมู่บ้านไหนเขาก็จะตามไปช่วยหมู่บ้านนั้นเมื่อฮานิบาล ยกทัพออกไปแล้วนะกองทัพของฮานิบาลยิ่งอยู่ในดินแดนของข้าศึกนานก็ยิ่งอ่อนแรงลงเสบียงก็ส่งมาลำบากทหารที่เสียไปก็ไม่สามารถที่จะหามาเติมได้แม้ว่าเขาจะพยายามให้ฟาบิอัสออกมารบกับเขาตรงๆเท่าไหร่ไอ้หมอนี่ก็ไม่ยอมออกมาครับกลยุทธ์แบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะสร้างความน่ารำคาญแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้ฮานิบาลอย่างมากนะครับ แต่เป็นวิธีที่ชาวโรมันเองเกลียดมากๆชนชาติโรมันเป็นคนตรงไปตรงมาชอบเผชิญหน้ากันจะจะซึ่งหน้าสู้กันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยซึ่งณจุดนั้นในช่วงเวลานั้นโรมถือเป็นหนึ่งในชาติที่เรืองอำนาจมากที่สุดนะครับอารยธรรมรอบๆโรมเนี่ยแทบจะเป็นคนป่าล้าหลังกันหมดเพราะฉะนั้นพวกเขาไม่เคยเป็นมวยรองแล้วก็หยิ่งทรนงในเกียรติภูมิของประเทศมากพวกเขาชินกับการใช้กำลังที่เหนือกว่าบทขยี้ข้าศึกตรงๆกลายเป็นว่าคนโรมันมองว่าวิธีสู้ไปหนีไปของฟาบิอัสเนี่ยมันขี้ขลาดและไม่เท่ครับจนพวกเขาลืมไปว่าก่อนที่ฟาบิอัสจะมาเป็นแม่ทัพเนี่ยพวกเขาแพ้ฮันนิบาลมาเละเทะทุกรอบครับ ความไม่พอใจนี้ทำให้ชาวโรมันเลือกแต่งตั้งผู้นำสูงสุดคนใหม่เพราะว่าฟาบิอัสหมดวาระนะครับการเป็นผู้นำสูงสุดเป็น กงสุลหรือว่า dictator เนี่ยของชาวโรมันเนี่ยมันจะมีอายุจำกัดแค่หกเดือนปีนึงอะไรแบบนี้พอฟาบิอัสหมดวาระเขาก็ไปเลือกตั้งคนใหม่ขึ้นมาซึ่งคนใหม่คนนี้เนี่ยแม่ทัพคนใหม่คนนี้โฆษณาหาเสียงว่าผมจะบดขยี้ฮานิบาลให้สิ้นซากซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกใจชาวโรมครับพอได้ยินว่าเอ้ยแม่ทัพคนใหม่ไม่เอาแล้ววิธี สู้ไปหนีไปเขาก็เลยเรียกเสียงเชียร์ได้มากมายลงคะแนนกาโหวตให้ว่าฉันจะเอาแม่ทัพคนใหม่คนนี้นะซึ่งแม่ทัพคนนี้ก็ระดมสร้างกองทัพใหม่ที่ใหญ่โตที่สุดของชาวโรมันมีไพร่พลรวมกันแล้วเนี่ย แปดหมื่น คนครับออกไปรบกับฮานิบาลตรงๆเลย ซึ่งผลก็คือ แพ้ฮานิบาลครั้งมโหฬารที่สุดเท่าที่เคยแพ้มาครับเละเทะไปหมดนะฮะ มาถึงจุดนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วสรุปฮานิบาลเนี่ยเขาแพ้ได้ยังไงนะครับเพราะว่ารบชนะชาวโรมได้ทุกครั้งครับคำตอบก็คือในสงครามขนาดใหญ่นี้เขาไม่ได้รบกันหน้าเดียวก็คือถ้าเปรียบเทียบกับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเป็น Theater of War ซึ่งมันจะแบ่งเป็น สมรภูมิตะวันตกนะครับสมรภูมิตะวันออกซึ่งอยู่รบกับทางรัสเซียหรือแม้กระทั่งสมรภูมิแปซิฟิกซึ่งตัวญี่ปุ่นเนี่ยออกอาละวาดอยู่สงครามครั้งนี้ของคาร์เทจและโรมก็เช่นเดียวกันโรมอาจจะแพ้เละเทะในอิตาลีครับแต่โรมมีอีกสองกองทัพใหญ่ที่ส่งไปรบด้านอื่นนั่นก็คือยกทัพไปบุกแผ่นดินสเปนและก็ยกทัพไปบุก แผ่นดินแอฟริกาซึ่งเป็นเมืองหลวงของคาร์เทจนั่นเอง ซึ่งแนวรบอีกสองด้านนี้นะครับในช่วงแรกก็มีการต่อสู้กันอย่างสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงครับมีการพลิกไปพลิกมาชิงความได้เปรียบซึ่งกันและกันจนกระทั่ง สุดท้ายฝ่ายคาร์เทจพลาดท่าในทั้งสองสมรภูมิครับ กองทัพโรมันสามารถที่จะรุกประชิดเมืองหลวงของคาร์เทจได้สภาคาร์เทจไม่มีทางเลือกครับต้องเรียกกองทัพฮานิบาลกลับมาจากอิตาลีเพื่อปกป้องบ้านเกิดและสุดท้ายฮานิบาลก็ไปแพ้ในศึกป้องกันบ้านเกิดของตัวเองครับ ด้วยความที่กลยุทธ์ของฟาเบียสใช้สกัดกั้นแผนการของฮานิบาลได้ชะงักดีมากนักการทหารในยุคหลังจึงเรียกกลยุทธ์นี้ว่า Fabian Strategy ซึ่งนอกจากเคสของฮานิบาลแล้วเนี่ยเรายังมีตัวอย่างสงครามครั้งใหญ่ที่ยุทธวิธีนี้พลิกหน้าประวัติศาสตร์โลกมาแล้วอีกหลายครั้งนะครับเช่นสงครามปฏิวัติอเมริกาครับเราอาจจะไม่ได้เล่าโดยละเอียดถึงที่มาของสงครามครั้งนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวมากเล่ากันได้เป็นวันแต่เอาเป็นว่าอเมริกาประกาศอิสรภาพจากอังกฤษและอังกฤษส่งกองทัพมาปราบกบฏแบ่งแยกดินแดนในสายตาพวกเขาในตอนนั้นกองทัพอังกฤษในยุคนั้นเนี่ย หรือที่เรียกกันว่ากองทหารเรดโค้ทนะครับเพราะว่าชุดยูนิฟอร์มของชาวทหารอังกฤษเนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะต้องเรียกว่าไร้เทียมทานครับพวกเขาเป็นกองทัพที่เข้มแข็งที่สุดในโลกในเวลานั้นมีการฝึกที่เป็นระเบียบกองทัพมีประสิทธิภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ล้ำสมัยที่สุด ในขณะที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยกองทัพขาดความพร้อมกว่ากันมากครับแต่สุดท้ายเราก็รู้กันว่าอเมริกาเป็นฝ่ายชนะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงสงครามปฏิวัติอเมริกานั้นจะมีคำพูดว่า start by the north fought by the south and won by the French คือสงครามครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นตอนเหนือกับตอนใต้ของอเมริกาครับในช่วงแรกๆก็จะเป็นการรบกันในตอนเหนือ ถึงแม้ว่าจะมีการรบกันอย่างดุเดือด แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถที่จะบุกยึดที่มั่นของอีกฝ่ายได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการรบแบบชะงักยันกันอยู่ตลอดช่วงของสงคราม อังกฤษก็เลยส่งกองทัพอีกส่วนหนึ่งเนี่ยบุกเข้าภาคใต้ของอเมริกาครับ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจนะ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของที่นั่น กองทัพส่วนใหญ่ของอเมริกาถูกตรึงให้พัวพันอยู่กับการรบทางด้านเหนือ ไม่สามารถที่จะถูกส่งลงมาช่วยได้มากนัก ทางใต้ก็มีการระดมพลกันมาเท่าไหร่นะครับ ออกไปสู้กับกองทัพอังกฤษก็แพ้ราบคาบหมดเช่นกัน จนเหลือแค่กองทหารอาสา ซึ่งไม่ใช่กองทหารอาชีพนะ ไม่ใช่กองทหารของประเทศ เหมือนกับเป็นกองทหารอาสาสมัคร ซึ่งพลเรือนสมัครเข้ามารบเนี่ย พวกเขาต่อสู้อย่างทรหดครับ แพ้แล้วแพ้อีก แต่ก็กลับมาได้ตลอด แน่นอนแม่ทัพฝ่ายอเมริกาก็รู้ครับว่าถ้ารบตามแบบสมัยนั้นเนี่ย เอากองทัพมาประจันหน้ากัน แล้วก็ยิงกันจนตายไปข้างหนึ่ง ยังไงก็สู้กองทัพอังกฤษไม่ได้ พวกเขาก็เลยใช้กลยุทธ์ Fabian Tactic นี่แหละครับ ไล่ตามตอดเล็กตอดน้อย ทำสงครามกองโจรกับฝั่งอังกฤษ ก็คือจะไม่มีการปะทะกันซึ่งหน้าเลย จะแพ้ก็แพ้ได้ แต่ก็จะไม่เสียหายหนักขนาดว่าถูกกวาดหายไปทั้งกองทัพ แล้วรอจังหวะ รอโอกาส รอเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะได้เปรียบฝ่ายเราครับ ด้วยระยะทางการส่งเสบียงและกำลังบำรุงที่ยากลำบากของอังกฤษ และกองทัพอังกฤษที่พยายามจะไล่ล่ากองทัพอเมริกาอยู่ทางตอนใต้เนี่ยทำให้กองทัพอเมริกาทางตอนเหนือเนี่ยรอดพ้นจากการถูกรุมกระหน่ำครับ แล้วรอเวลาจนฝรั่งเศส ซึ่งเป็นพันธมิตรกับอเมริกายกกองเรือมาเสริม ช่วยปิดล้อมอังกฤษให้ไม่สามารถหลบหนีไปทางทะเลได้ ทำให้อเมริกาเป็นฝ่ายชนะในครั้งนั้น และตัวอย่างสุดท้ายที่ผมจะยกมาในวันนี้นะครับ ก็คือสงครามนโปเลียนบนแผ่นดินยุโรปในช่วงปี หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ครับ แน่นอนว่าพระเอกของเรื่องในตอนนี้ก็คือนโปเลียนโบนาพาร์ตนายกองปืนใหญ่ของฝรั่งเศสที่สามารถไต่เต้าไปไกลได้จนถึงขั้นครองตำแหน่งจักรพรรดิในจักรวรรดิฝรั่งเศสที่กินพื้นที่เกือบทั่วทั้งยุโรปภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วคนเท่านั้นนะหรือจริงๆก็ต้องบอกว่าน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ นโปเลียนถือว่าเป็นอัจฉริยะทางการทหารครับหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศสชาติต่างๆในยุโรปรังเกียจฝรั่งเศสมากเพราะในตอนนั้นทุกประเทศในแถบยุโรปเนี่ยแทบจะปกครองด้วยระบอบกษัตริย์กันหมดนะครับแต่ฝรั่งเศสไล่ประหารราชวงศ์ตัวเองเสียเรียบ ยุโรปเลยกลัวว่าถ้าแนวคิดนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีคนเอาตามอย่างขึ้นมาราชวงศ์ในยุโรปมีหวังสิ้นซากกันหมดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นยุโรปซึ่งนำโดยอังกฤษก็หมั่นไส้ฝรั่งเศสมากๆและเป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งกองทัพพันธมิตรมาปราบฝรั่งเศสถึงเจ็ดครั้งด้วยกันซึ่งนโปเลียนก็มีโอกาสร่วมรบตั้งแต่ครั้งแรกและชนะไปทุกครั้งก่อนจะมาพ่ายแพ้ไปในครั้งที่หกและเจ็ดแต่แน่นอนสถิติการรบของเขาต้องเรียกว่าข่มแม่ทัพคนอื่นๆในยุคนั้นทั้งหมดเรียกว่าจะเป็นแม่ทัพ แทบจะไร้พ่ายเลยก็ได้นะครับแต่คำว่าแทบจะไร้พ่ายเนี่ยมันก็แค่เกือบครับสงครามที่สร้างรอยด่างพร้อยให้กับนโปเลียนมากที่สุดครั้งหนึ่งก็คือการศึกในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง ที่นโปเลียนรวบรวมกองทัพขนาดมหึมาจากทั่วทั้งทวีปยุโรปจำนวนกว่า สี่แสน คนบุกเข้ารัสเซีย ต้องบอกว่าในตอนนั้นนโปเลียนเป็นจักรพรรดิแล้วนะครับและมีชื่อเสียงด้านการทหารที่น่าเกรงขามมากเพราะก่อนหน้านั้นทัพพันธมิตรทั่วทั้งยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียปรัสเซียออสเตรียสวีเดนและประเทศอื่นๆซึ่งมีอังกฤษเป็นนายทุนหนุนหลังให้เนี่ยรวมตัวกันประกาศสงครามกับนโปเลียนและฝรั่งเศสไปแล้วห้าครั้งนะ และก็ยังปราบเขาไม่ได้แถมพ่ายแพ้อย่างอัปยศมาทุกรอบจนกระทั่งสงครามที่พยายามจะปราบนโปเลียนครั้งที่ห้ามันผ่านไปเนี่ยนโปเลียนก็คิดว่าเอ้ยเราจะต้อง ยกทัพไปปราบรัสเซียแล้วนะครับ รัสเซียซึ่งรู้ถึงความแข็งแกร่งของนโปเลียนดีพวกเขารู้ว่าถ้ารบกันซึ่งหน้ายังไงก็แพ้นโปเลียนครับดังนั้นวิธีที่เขาเลือกใช้นั่นก็คือ ถูกแล้วครับ Fabian Tactic นั่นแหละครับกองทัพรัสเซียหนีครับแล้วให้นโปเลียนไล่ตามแล้วไม่ใช่หนีเปล่าพวกเขายังเผาทำลายหรือว่ากอบโกยทรัพยากรทุกอย่างในดินแดนแถบนั้นหนีไปด้วยฮะคือไม่ว่ากองทัพรัสเซียจะหนีผ่านเมืองอะไรผ่านเรือกสวนไร่นานะถ้ามีพืชผลทางการเกษตรถ้ามี พวกปศุสัตว์เขาก็จะเอาไปหมดเจอเมืองก็เผาเมืองนะครับถ้าตัวเองหนีผ่านมาแล้วเผาเมืองไปเลยทีนี้กองทัพนโปเลียนที่ไล่ตามมาก็จะพบแต่ความว่างเปล่าครับหาเสบียงอะไรก็ไม่ได้หาคนหาข่าวสารอะไรก็ไม่ได้ต้องพึ่งพาการขนส่งทางไกลจากแผ่นดินแม่ฝรั่งเศสเท่านั้นซึ่งเมื่อยิ่งบุกลึกเข้าไปมันก็ยิ่งสร้างความลำบากให้กองทัพนโปเลียนเป็นอย่างมากครับกองทัพนโปเลียนเนี่ยบุกไปจนถึงขั้นยึดเมืองหลวงอย่างมอสโกได้นะ แต่รัสเซียก็ยังหนีต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วยจนกระทั่งเข้าหน้าหนาวความวิบัติก็มาถึงกองทัพฝรั่งเศสที่ขาดเสบียงครับพวกเขาไม่สามารถที่จะตั้งกองทัพอยู่ในรัสเซียตลอดหน้าหนาวได้เพราะสภาพแวดล้อมมันก็จะวิกฤตมากเสบียงก็ไม่มีนะสิ่งที่พวกเขาทำได้คือตัดสินใจถอยครับต้องยอมถอนทัพกลับ ซึ่งกองทัพรัสเซียก็เห็นเป็นโอกาสทองครับพวกเขารุกไล่นโปเลียนตลอดเส้นทางการถอยจนเมื่อนโปเลียนเนี่ยหนีตายพ้นเขตแดนรัสเซียแล้ว กองทัพฝรั่งเศสที่เมื่อเริ่มต้นสงครามครั้งนี้มีจำนวนกว่า สี่แสน คนนะ บางก็บอกว่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น จนถึง หกแสนห้าหมื่น นะเหลือทหารกลับฝรั่งเศสเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน คนเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้ เสียชีวิตในการรบทั้งหมด แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายทำให้กองทัพของนโปเลียนเนี่ยเสียหายอย่างใหญ่หลวงมากๆ และแม้ว่านโปเลียนจะพ่ายแพ้ราบคาบในภายหลังนะแต่กองทัพของเขาก็ไม่เคยกลับมายิ่งใหญ่ได้เท่าจุดนี้อีกแล้ว จะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับนโปเลียนก็ได้เช่นกันครับ จากตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดทุกคนก็คงจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว Fabian Tactic Fabian Strategy ก็คือการหนีและไม่ปะทะซึ่งหน้านั่นเองครับ เมื่อคุณเจอกับกองทัพที่มีความเหนือกว่านะ แล้วรอจังหวะโอกาสที่สถานการณ์เอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายเรา แล้วค่อยชิงลงมือ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้ทางการทหารก็ยังใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน ในลักษณะของสงครามกองโจรนั่นเองครับ ก็หวังว่าคงจะชอบกันนะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับ Fabian Strategy นะครับ ถ้าใครอยากจะรับชมภาพยนตร์หรือดูหนังอะไรที่มีการพูดถึง ฉากการรบในลักษณะเหล่านี้นะ ก็แน่นอนเช่นเคยครับผมแนะนำให้ไปดูพวกสารคดีของอ่าทางช่องประวัติศาสตร์ History Channel อะไรต่างๆนะ มีการทำประเด็นพวกนี้มากมายเต็มไปหมด มีการทำกราฟิกอย่างสวยงามบางที่ก็เป็นละครเป็นคนแสดงด้วยนะ ซึ่งดูแล้วก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินว่า เอ้ย เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันมีจุดพลิกผันอะไรนะ น่าสนใจมากๆ อ้อ หรือว่าจะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Patriot ก็ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน ภาพยนตร์สงครามที่ผมชื่นชอบมากๆเลยทีเดียวครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น กับผม กู้คูลลิส ใน ShowTimePodcast